น้ำนี่ต่อผมนี่ทั้งนี่
มีอะไร
เออ เอาไปด้วยเนี่ย มันสติไม่ดี
อ๋อเหรอ
สองปีกว่าแล้วน้ำไม่อาบน้ำก็ไปทำ
ถูกเขาถูกเขาห้ามครับ
กินอย่างเดียว
อ๋อโอเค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 ผมเข้าใจแล้วอันเนี้ย
ลูกชาย เออ เขามากันหลายหนตำรวจอะอยู่นู่นก็โทรอยู่ไม่ได้
ไม่
ฉันจะเอาไปไหนดีเนี่ย
ฮะ
โทรไปเละเทะ
โทรไปเรียก
ก็คือผู้แจ้งเป็นผู้สติไม่ดีใช่ไหมครับ
อ่า ฉันจะเอาฉันจะโทรให้ก้อยไปเนี่ย เอาไปส่งไหนดีไม่รู้
ไม่
แล้วจะให้เขาได้ยังไงโจ้เป็นคน
คือเขาโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งไงเราก็ต้อง
อ่า
มาดูเหตุว่า
เราก็จะต้องลงน้ำอะไรมัน เออไอ้นี่
อ๋อโอเคโอเคผมพอจะเข้าใจแล้ว
เนี่ย
มันไปสร้างปัญหาเนี่ย
ครับครับ
อยู่กรุงเทพมันนะโทรตำรวจเขาจนเขาไล่ออกมาอยู่นี่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
ทำให้ตำรวจเขาเสียเวลา
ก็เหม็นตัวก็เหมือนทำแม่ขบาลแล้วเนี่ย
อืม
ก็เพราะไม่ให้เข้าบ้านก็ก็ถูกแล้วนี่
น้ำไม่อาบ ไปอยู่ไหนก็ไปเถอะ
เดี๋ยวให้ตำรวจโอ้โห
เอาไปด้วยดิมั้งเนี่ย ไปขังสักติดเจ็ดไปคืน
เขาเขาน้ำท่าไม่อาบด้วย
สองปีแล้ว
สองปีแล้วอ้าวแล้วเขาอยู่ยังไงล่ะครับ
อ่า ไม่รู้มัน
เออแล้วก็แล้วแล้วแล้วไล่แล้วไล่คนโจ้แล้วโจ้จะอาบยังไง
แล้วไปอยู่ ไปอยู่กรุงเทพอะเพราะไอ้ฤทธิ์ยาบ้าไง
โจ้ถูกอุ้มที่บ้านถูกปล้นเอาที่บ้านถูก
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผมปวดหัว
อืมเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
พอดีเขาโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่ง
ทำ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะก็คือ
อ่า ครับขอบคุณครับ
อ่าพอจะเข้าใจแล้ว
จะเรียกปรึกษาจะเอาไปยังไงดี
เขาจะเสียไม่ดี
คนคนคนของรัฐบาลประมาณเนี้ยครับอ่าแต่ตอนนี้
เนี่ยทำให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วที่บ้านถูกปล้นก็ถูกโขกเขามาพักไว้ที่นี่ฮะ
แล้วแล้ว พักอยู่ที่นี่ด้วย
มันอยู่กับผมมันแหละ
อ๋อ
มัน
ก็มีแค่นี้ฮะ
สองปีน้ำไม่อาบ
อันนี้เขาเป็นเขาเป็นอะไรอะครับ
เป็นพ่อพ่อฮะ แต่เขาไล่โจออกประมาณเนี้ย
ไม่จะไล่แถมที่ไหนดีเนี่ย
เขาไล่เขาไล่ดีแท็กทุกคืนเลยอะประมาณว่าเล่นเน็ตก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรลูกเรายังไงก็ลูก
ให้เซ็ตไป
เห็นโทรศัพท์นะอุ้ยมัน วันวันๆถือแต่โทรศัพท์ไม่ทำมาหากิน
ให้ให้ปิด
และข้างในมันมีเนี่ยมันมีหนึ่งหกเจ็ดแปดกันอยู่ครับ
ตอนนี้ ปิดไปเลย
มันคือเขาไล่ทางดีแท็กออกประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะแทรกกันเองอะ
เวียนหัวกับมันโทรหลายเที่ยวแล้วตำรวจมาสองหนสามหนเนี่ย
เนาะ
แล้วแล้วรู้จักกันด้วย
มีรถเทสรอบหนึ่ง
หมดเลย มาแล้วอ้าโธ่นะ
พรจะอยู่เปล่า
สมพรอยู่
พอดีผมผมก็เลยขึ้นไปหาท่านเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็เจอไอ้ไอ้อะไรนะ
เป็นเพื่อน เขาพูดเหมือนเพื่อนร่วมร่วมเหมือนพวกร่วมสถาบันเลยฮะ
จน
กรรมการอะไรต่างๆก็นั่งอยู่บอกไม่มีอะไรนี่นะไม่มีงานอะไร
อ่า จนเพื่อนผมไม่อยากจะมาเลยหมูอ่ะ
ก็เลยก็เลยวิ่งไปดูผมนึกว่าอันหน้า
จะมา
อืมไล่มาแล้ว
ดีผมโตมันก็บอกอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็ก็พอจะเข้าใจแล้วแล้วก็
แบบนี้ ทำให้คุณตำรวจเขาเสียเวลาเนี่ย
แบบนี้เราต้องเอาไปรักษา
นะ
มันไปแล้วไปฉีดยามันไม่ยาไม่กินมันไม่ทิ้ง.